เปิดตัว Hilux Revo ใหม่ Revo เปลี่ยนรายละเอียดด้วยกระจังหน้าใหม่ ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น มาพร้อมกันชนหน้าใหม่ ที่ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงไฟหน้าใหม่แบบ Bi-LED มาพร้อมไฟ Daytime ในโคม รวมถึงไฟท้าย LED ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ทางด้านสมรรถนะในการขับขี่ รุ่นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า ทำแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ตั้งแต่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ทั้งนี้ Toyota Hilux Revo ใหม่ มาพร้อม 40 รุ่นย่อย มีสีภายนอกให้เลือก 8 สี สีใหม่ 3 สี โปรดติดตามรีวิวคลิปเต็ม EP หน้านะครับ